จุดที่เท่าไหร่
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมมนโอม Channel นะครับผม
ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
ก็จุดที่ 3 ครับ
จุดที่ 3
ครับผม โอ้ นี่งามนะนี่ สวย
งามเนาะ
อันนี้เป็นเตยทองครับ โอ้ มีต้นไม้นี่เป็นต้น ภาษาบ้านเฮาคือต้นผักขะเม็กครับ นะครับ ต้นสะเม็ก ว่า
นั่นไง เราเห็นรางวัลแล้ว
ต้นสะเม็กนี่จะเป็นลักษณะแบบ
นี่หยัง
เขาจะคล้ายๆกับการ
ไอ้นี่เรากินได้
ลอกคราบ แม่น
เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ ผักเม็ก
แม่นกับใช่นี่อันเดียวกันนะครับพี่น้อง ผักเม็ก
ต้นใหญ่บ่
ต้นใหญ่ครับ
เอ้า กินได้บ่
กินได้นะครับ ลูกเขาก็จะออกเป็นสีขาว เป็นสีขาวแบบคล้ายๆกับมุกนะ
พามาดูอะไรเนี่ย
ครับผม พามาดู
เนี่ย กินได้
มีหลายต้นนะนี่ โอ้ งาม ครับ มันจะคล้ายๆกับต้นคริสติน่านะครับ ตัวนี้เป็นคริสติน่า เฮ้ย เดี๋ยวๆ ดูดีๆก่อนครับพี่น้อง โอ้ ผักเม็ก ผักเม็ก ผักเม็ก
โอ้ ไม่ใช่ ป้าที่บ้านน่าจะมีตัวดี
นะครับ
ตัวเด่น
โอ้ มีต้นผักเม็กต้นใหญ่หลายต้นนะครับ
ต้นอะไรคะนี่
ตัวนี้ไม่อย่างนอกที่เป็นลูกใหญ่ๆนะ เขียวๆอ่ะ เออ จำชื่อไม่ได้ เขาเขียนชื่อ
ค่ะ
ไม่ใช่ กลมๆ
ไป เสียงโชค เสียงโชค
โอ้ ผักเม็กนี่งามขนาดเลย ต้นใหญ่ครับ ครับ ในส่วนของลุงช่างก็เข้าห้องน้ำครับ ในส่วนนี้ก็เป็นลอตเตอรี่ครับ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เส้นทางขึ้นไปทางเหนือเนาะ ก็ถือว่าไปได้หลายทางครับ แต่ว่าเส้นทางที่สะดวกนะครับ ในการเดินทางนะครับ แต่ว่าในส่วนของการตั้ง GPS นะครับ เขาก็จะดูในส่วนของความใกล้ส่วนหนึ่งเนาะ อันนี้คือยอดอ่อนนะครับ สามารถทานได้กินได้นะครับ ผักขะเม็กนะครับ ถ้าภาษาอีสานนะ กินกับลาบกับก้อยนะครับ ได้นะครับ นี้กระแตไต่ไม้นะครับ อันนี้คือต้นกระแตไต่ไม้เนาะแต่เขาปลูกลงดินครับ ก็สวยงามอีกแบบ เป็นเฟิร์นครับ ฟักทองทอดได้เลยครับ
ฟักทองทอด
ฟักทองทอดครับ50 บาทครับ
โอ้ย20 บาทก็พอเนี่ยมันมีกี่ชิ้นเองนี่
บอก อ๋อเอา
มัน 50ก็ดูที่เพิ่นเป็นทอดทอดอะไรครับ
เป็นกล้วยตากค่ะ
น่ะทอดกล้วยตากเนี่ยมันฟักทองกันนี่เอง
อ๋อครับผม
อันนี้จะได้แค่มันไม่เต็มกล่องนะคะ
ครับผม
หมดนี้เท่าไหร่
รวมอย่างอื่นด้วยไหมคะ
เอารวมกับมันนี่ก็ได้
ได้ค่ะ
ครับเอาเท่าไหร่ไม่ถึง50 หรอก
เหลือ 30ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า
โอ้คนใส่กล่องแบบนี้
อืม
ครับผม ก็จะมีกล้วยทอดครับเผือกทอดกล้วยอบน้ำผึ้งทอด มันทอดฟักทองทอดครับโอ้เป็นแต่แซ่บแท้พี่น้อง หอมมาแต่ไกลเชียวครับ อันนี้ก็เป็น แต่สำหรับปั๊มนี้นะครับเป็นที่น่าสังเกตเนาะก็สิมีต้นนั้นกกผักสะเม็กครับผักเม็กเยอะนะครับพี่น้องมีหลายต้นแล้วก็ต้นใหญ่ แต่ถ้าในส่วนนั้น ที่เป็นอันนั้นมันก็จะเป็นราคาแพงนะพี่น้องถ้าหากว่าเรา ซื้อไปปลูกเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางจากอำเภอ เมืองจังหวัดเลยเนาะนะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูเรือนะครับ โอ้นี่กล้วยไม้สวยครับกล้วยไม้ป่านะครับ อันนี้ก็เพิ่นครับปลูกไว้แบบนี้นะครับก็ อยู่ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของเตยทองแบบนี้ด้วยนะครับ งามครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีโอ้เป็นรูปปั้นด้วยนะครับพี่น้อง โอ้งามงามครับอันนี้ก็งามครับพี่น้อง ในลักษณะนี้นะครับ ออกแนวยุโรปด้วยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับมีตู้โทรศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้นี่ผมไม่รู้ชื่อนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นชื่อที่เป็นทางการเนาะไม่รู้จักชื่อครับแต่ว่า ถ้าเป็นภาษาบ้านผมนะครับเขาเอิ้นว่าต้นไม้ใบแลบครับ ภาษาบูไทยจะเอิ้นว่าไม้เบอร์แลบ จะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเป็นฟักแบบนี้นะครับเป็นฝักเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับก็จะมีเราสามารถที่จะเพาะเห็ดได้นะครับ ตรงโคนต้นนะครับ <coughs> อันนี้ก็เพิ่นเอา สับปะรดสีนะครับ มาใส่ครับพี่น้องงามนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกเนาะก็จะแห้งๆหน่อยจังหน่อย ยอดอ่อน เสร็จภารกิจแล้วบอกคุณพ่อ โอ้เขาก็ โอ้ หมากดกขนาดครับพี่น้อง ลูกดกครับ เอาไปขยายพันธุ์ได้ครับแบบนี้ ยอดอ่อนก็สวยงามครับ เป็นไม้มงคลนะครับ อันนี้นะครับ คาเฟ่นะครับผม อยู่ในเขตพื้นที่ของนาหนองจังหวัดเลยนะครับ เสร็จภารกิจแล้วว่า ไม่มีสัญญาณตอบรับครับ
คืออะไร
อัน
ทำไมใจตรงกันเลย
ทางลุงช่างเพิ่น อันฟักทองทอด มันทอด
ไป
ไป ก็ ในส่วนของลุงช่างนะครับ ก็ แวะร้านกาแฟอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ก็ขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนอมโฮมซับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับ เซรั่มนะครับ TP Coffee TP Coco ครับ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ Honey Soap นะครับ add ไลน์ TP Skin Official นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ในนี้ อำนวยอวยพรพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ด้วยความรักความจริงใจนะครับ จาก สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้เด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับเงินไหลนองทองไหลมาปัญหาเรื่องนี้
นอกนี่ต้นอย่างนี้นอก
ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อสวัสดีครับ
อันนี้ต้น